ตลาดนายใหญ่ ว่าสามเกิออ๋อโอ้ยอยู่ใกล้กันนะเนี่ยแต่จะมาส่งของออดูดิมือด,ด,ดำเลยดนะิ ไปถ่ายอย่นอกก็ได้มั้งแต่เขาจะมาส่งฮะนี่ยังหาวันอ๋อเขาเพิ่งหายใจกันถึงเ้บางห้่งนะคุณอะไเปล่านเป็นแบบโซนอ๋อข้เราเองกิได้สัเาเกินง่ายเขาเว้านะ ว่าม uhm, ันมีมีปิศนาให้เฮาคิดอยู่คิดกังได้ก็คือคือเร่าตอนแรกกันแล้าตอนแรกคิดจยทคืรกันทันไรกันที่เลาก็บายไร้มองเ่าตัวเราพายรับเขา งอันนี้มันเป็นตลาดคงที่อยู่น่มันเป็นตลาดแต่ว่าเขาเปิดตลาดย่ายูแต่ว่าเพื่ใชรวะบูขายเนี่ยมีแต่ทั้งหนา

อ้ยลยังมีเยมเลันต้องมีซาเล้งไปเศ้าบ้านอยู่เาบ้่อเา่เล้งมาุกซาเล้งเล้งเออนั่นระวัดมันระคุณาเล้งราคาสองหมื่นมันดุ้น่าก็เหมาะนก็กเหมาะเขาเห็นเขาเห็นเขาเห็นคนเดินตลาดเนี่ยมาเล่งน่ะสมั่วุูบรรพูน ตลาดต่อไปเห็นในโซนบุรีเลือก,กะไรได้กปมากระจกกระจิกมาไล่เนี้นใช่ปะตลา,า,ตลาแถวนี้หรือเปล่าเออนั่นนี่ปะ ถิ่มหรือบทิมกับพังบงาแปลนาดคันเล่ายัง,ง,ง,บ,บ,บ,ง,ยงบ่บททุ่มเทอีกนะเือว่าพอว่ามันเป็นไปเลยเนียมันจะรดันักแต่มันเป็นดังนักจากหน่วย้าลายจากาลาย้าน่วยเริ่มต้นมันจะไปลงเป็นใหญ่เลยมันก็จะเชี่งยงเท่าเดียวกับ้างนั้นแบบหนึ่งเนานึ่งว่าเ้อคอยเป็นคอยไปสก้อนผ้าของผ้าเสามากคบ u sướng cho lắm ai đùu, nón có đơn theo tụt pheo, tít, tít cả đời, đấy, đứng đây, còn này, này bữa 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 man, mít và อยู่เึ่งเครื่องกับมีเต็มบางแทนหนึ่งแทนสองรถยี่โปเลยชอบส่วลาดขนเดาเต็มไปเลยก็ยังอันนึ่เรียบพองเรียบพองสองสามแม่รถมาพอดีค่ะท่านเดาะพอดีหรออีกจักสมุงกันมาอีกสมุงหนึ่งในกับพอดีอะไรตั้งเวลาไปอเอทินแล้ว ตอนแล้นน้องจีบห้องตอนนี้เราห้องน้าธรรมชาติไปหารปืนต้องเข้าห้องน้าก่อนวันนี้เขากระสีเดินทางไปตลาดตลาดเนี่ยมะเร็งตอนนี้ตู้บ่อนตู้บ่อนตรงไปตู้บ่อนพะราม รามอินทากิโลเมตรแปดตึกใกจยกิยงเหยืกันนี่นะพ่ะเฮ้ยเช่าเช่าทำอะไรลนะ่ะเสริมสวยบอที่มาอันอันนนั้เที่ยวตลาดนายใหญ่ เจ้าไหร่รหเบวเขาจะมาว่างทายเออ,อบั่เห็นแบบเอ้าเห็นไปทางไหนมีมงคขามอยแถวเนี่ยเห็นขามไปได้พอลุนจับเวลาได,ด้วยนะครับฟันสมมุติหนึ่ง ออกมาหลอกถนนใหญ่รถล,ลาพาหนะร้ายแต่เทิ่คน